เราจะดูการเกิดตะกอนของคาร์บอเนตกันนะคะ โดยเราจะใช้สารละลายคาร์บอเนต CO3 2ลบ และ reagent ที่ใช้ทดสอบคือแบเรียมไฮดรอกไซด์ การทดลองนี้จะใช้หลอดทดลอง 2 อัน ลักษณะแบบนี้ หลอดทดลองอันแรก หลอดทดลองอันแรก จะใส่หลอดนำแก๊สไว้ลักษณะแบบนี้ โดยหลอดทดลองอันแรกนี้จะใส่แบเรียมไฮดรอกไซด์ลงไป ส่วนหลอดทดลองอันที่2นี้จะใส่ สารละลาย Carbonate ion ลงไป ใส่แบเรียมไฮดรอกไซด์นะคะ ใส่ประมาณเท่านี้ 1-2 ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วใส่ท่อนำแก๊สไว้ แบบนี้นะคะ หลอดทดลองอีกหลอดหนึ่งจะใส่ Carbonate ion ใส่1มิลลิลิตร ใส่1มิลลิลิตรค่ะ จากนั้น เราจะรีบใส่ไฮโดรคลอริกลงไป ในหลอดทดลองที่มี Carbonate ion เมื่อกี้แล้วรีบปิดจุก รีบใส่เลยนะคะ1มิลลิลิตร ใส่ปุ๊บปิดจุกปั๊บแบบนี้เลยค่ะ ด้านนี้ปิดจุกด้านที่ปิดจุกจะมีคาร์บอเนตอีกด้านหนึ่งเป็นท่อนำแก๊สจุ่มอยู่ในแบเรียมไฮดรอกไซด์เราเอาด้านที่ปิดจุกไปจุ่มลงในน้ำเดือดร้อนๆค่ะ นะคะฟองแก๊สนี้คือฟองแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ฟองแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ จะมีตะกอนสีขาวเกิดขึ้น ด้านฝั่งท่อนำแก๊สนี้ตะกอนนั้นคือตะกอนแบเรียมคาร์บอเนตเราเขย่าไปเรื่อยๆนะคะ นะแค่นี้ก็สำเร็จแล้ว ตะกอนสีขาว ของแบเรียมคาร์บอเนต สำหรับท่อนำแก๊สนะคะเอามาล้างโดยการแช่ด้วย6โมลาร์ไนตริก ในตู้ควันนะคะ เราก็แช่ ทิ้งไว้ ถ้ามีสารเยอะก็คือแช่ทิ้งไว้เฉยๆเลยค่ะ จนกระทั่งตะกอนละลายหมด ตะกอนละลายหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปล้างน้ำกลั่นอีกสัก 2-3 รอบ